ระวังด้วยนะ เกมนี้ต้องมีความสามัคคีกันนะ โอ้เจอไหมมีไหม
นี่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า ครบแล้ว
YimYam TV
โอ้ โอ้ไม่เป็นไรนะ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ตุ๊กตาของลูกของฉันหายไปอ่ะฉันจะทำยังไงดีอ๋อ คิดออกแล้ว ฉันต้องขอความช่วยเหลือจากหนูยิ้มหนูแย้มแล้วแหละหนูยิ้มหนูแย้ม ฝากด้วยนะ
อืมไปกัน Let's go.
เมื่อกี้เธอได้ภารกิจตามหาตุ๊กตาให้น้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจอหรือยังคะ
ค่ะ
เจอหรือยัง
นี่ น้องอยู่ในน้ำแข็ง ต้องแกะเชือก
ระวังนะ น้องมีน้ำหนักเยอะมากเลยนะโอ้ทำยังไงดี
ข้างล่างไว้
น้องครับน้องอยู่ในน้ำแข็งโอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะช่วยนะโอ้ เอาแล้วข้างล่างอุ้ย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 
หนักมาก
หนักมากหนักมาก
ไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอก
ไม่ได้หนักนะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ไปทางไหนดีคะ
อ่า นั้นไปมา
แล้วเราจะผ่านอุปสรรคได้ยังไงระวังนะ ระวังระวังระวัง
Let's go.
เอาไปตรงไหนคะเอาไปตรงไหน
เอาไปที่
อุ้ยเราต้องเดินตามห่วงด้วยนะอุ้ยต้องระวังด้วยจ้า ต้องระวังด้วยจ้า เอาแล้วน้องหนักมากเลย โอ้ยดูยิ้มหยิบห่วงมาทำไมคะ
ลุกขึ้นไม่ได้ค่ะ
อ๋อเราจะต้องเดินในห่วงเสมอ แล้วทำยังไงต่อน้องอยู่ในนี้
ทิ้งไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปหาตัวอื่นก่อน
เอาน้องทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเหรอไปที่ที่ไหนต่อที่ไหนต่อ
ใน
ฮะเจออีกแล้วเหรอในภารกิจบอกว่าช่วยน้องกี่ตัว
ห้าห้า
แต่ที่เราเห็นแค่สองตัวเองนะ
อยู่ในนั้นแน่เลย
ไม่แน่อาจจะไม่อยู่ก็ได้เดี๋ยวเราต้องลองดู อาจได้นะ
แป๊บนึงแย้มเธอต้อง
หรือเราจะต้องแกะแกะมันยุ่งยากไหมหรือเราจะอุ้มน้องไปเลย
อ่ายาก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเย็นจนติดกับผ้า ถ้าเราแกะแล้วเราต้อง
ภารกิจ ระวังด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่พื้นนะคะทุกคนดูค่ะอุ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ มันติดกับเสาจริงๆเธอต้องหย่อนให้มันก่อน
ต้องหย่อนนิดนึงต้องมีจังหวะนิดนึง ทำไงดี ทำยังไงดีแก้ปัญหาได้ไหม โอ้โหเราแกะ
เอาไปถือตรงนี้
เชือกทุกเส้นแล้วนะคะและเราจะเอาน้องออกจากปีนป่ายยังไงทุกคน ได้ไหม
ระวังนะ
เอาแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ระวังนะระวังนะ
ปล่อย
เอาแล้วหนูยิ้มนำพาน้องมาแล้ว เอาแล้ว
วู้ฮู้
โอ้
โอ
สอ้งตัวแล้ว
ไปหาน้องกัน
เหลืออีกสามตัวอยู่ไหน ไปแล้ว อยู่ไหนดิ โอ้เจอไหมมีไหม
นี่นี่
ไหน ฮึบขอดูหน่อย
จับได้แล้วหนึ่งตัว แต่ย้ายไปไม่ได้เลย
ว้าว มีลูกบอลอยู่ข้างในด้วยโอ้มีลูกบอลอยู่ข้างในด้วย
หนักเกิน
ยังไงดี ทำยังไงดีข้าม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  ลูกบอลต้องข้ามค่ะอุ้ยไอเดียดีอะ ไอเดียดีอะ โอ้ยไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกบอลต้องข้ามนะต้องข้ามลูกบอล โอ้หนูแย้มไปเอาอีกอันหนึ่งมา เจอไหมเจอไหม อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนใครเจอบ้าง โอ้ เจอแล้วอุ้ย มีน้องผู้ชายด้วย หนูแย้มค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ โว้ย เฮ้ย ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้า ครบแล้วโอ้ตอนนี้น้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเราจะทำกันอะไรกันต่อเนี่ย
เราต้องเอาถังน้ำตรงนู้น
เอาถังน้ำมาทำไม
มาตักน้ำ
เอาน้ำมาทำไม
เอามาละลายน้อง
เอามาละลายน้องนะคะภารกิจของเราโยนให้ได้เพื่อแลกกับถังน้ำ ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ขยับห่วงเข้ามาอีกได้ค่ะ
โอเค
เอาแล้วนะอนุโลมให้แล้วนะดูสิ ว่าจะทำได้หรือเปล่า จะสามารถ เอาถังน้ำ ว้ายได้แล้ว ถังน้ำของเรามีสองแบบนะคะแบบ หาบหาบถังน้ำ
อ่าฮะ
กับตักถังน้ำ ทำยังไงดีทำเป็นหรือเปล่า หนึ่งเอานะมีสองด้าน
แยกกันนะ
ได้เลยจ้ะ อย่าบอกแยกกัน เอาละแบกเลยอย่างนั้นแหละโอ้โห มาแล้วเอ้ยเจ๋งค่อยๆเบาๆหากว่าน้ำหกเราก็จะเสียแรงในการขนไปสักเปล่า
วู้ฮู้
ไงดีโอ้ระวังต้องหนูยิ้ม มีสองถัง น้องนอนในแอ่งน้ำแข็งเลยนะจ๊ะ โอ
โอ้
้
เราต้องใช้ค้อน
โอ้ จริงด้วย นี่เลยมีค้อนด้วย เอาแล้ว ได้ไหม ว้ายหนูแย้มได้ หนูยิ้มยังไม่ได้หนูแย้มจิบไปหนึ่ง เอาแล้ว หนูยิ้มได้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหตอนนี้ทุกคนเดินสเปะสปะไปหมดเลยโอ้โหต้องระวังต้องระวัง
อ่าฮะ
ต้องระวังต้องระวัง เอาแล้ว นี่โอ้โหนี่ไงโอ้ โห ตัวนี้เหมือนจะช่วยไม่ได้เลยอ่ะ
เธอทุบให้มันเบาๆหน่อยสิ
ปุ๊บเบาๆได้ ทีมนี้ ต้องมีความสามัคคีกันนะ โอ้โห น้ำแข็งติดกับกระโปรงของน้อง หนูยิ้มหันมาช่วยน้องผู้ชายตุ๊กตาเด็กผู้ชาย ไม่ได้แล้ว
เอามาพักละลายน้ำแข็งส่วนที่เหลือในนี้ก่อน
อืม อ๋อได้เลยได้เลยเอาน้องพักก่อนน้องพักก่อนน้องพักก่อน เอาน้องพักก่อนนี่ เพราะตอนนี้น้ำอ่ะเย็นมากเลยน้ำแข็ง
แป๊บนึง
เลยละลายช้านะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วู้ฮู้
ได้ได้ ได้ค่ะ ค่อยๆทุบโอ้ยน้ำแข็งหลุดออกจากหน้าน้องแล้ว อุ้ย หนูแย้มนะคะเปลี่ยนไปหาบน้ำบ้างยังไม่ได้ยังไม่ได้ นี่ยุ้ยน้ำแข็งยังเกาะที่ตัวน้องอยู่เลยโอ้โห มาแล้วหนูแย้มยก ว้าวเปียกหมดเลย อะไรนะคะ
ไม่ต่อทางลัด
โอ้ ใช่ ในเมื่อมีกติกาว่าเราต้องเดิน อยู่ในห่วงแล้วทำไมเราต้องเดินอ้อมด้วยล่ะใช่ไหมคะ
Yes.
เราทำไมถึงไม่เปลี่ยนห่วง ให้ทางเดินมันใกล้กว่าเดิมล่ะเนาะ เยี่ยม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  ไอเดียเจ๋งไอเดียเจ๋ง
โอ๊ย มันต้องใช้เชือก
อะไรนะ นี่ไง ทำทางลัดเลยจากเดิมนะอ้อมไปตรงนู้น ทำทางลัดใหม่เดินอ้อมมาทางนี้ นี่ หนูยิ้มยกได้แล้วมั้ง ลองดู โอ้ อุ้ยลองระวังจ้ะ โอ้ โยกไปเลย ทีนี้เป็นยังไงบ้าง
แขนเบบี
อุ้ยแขนไม่มีลูกเดี๋ยวเราประกอบได้หูหนูแย้มยกถังใหญ่อย่างนี้เหรอ โอ้ น้ำของเรา หมดถังแล้วนะคะถังสีฟ้ากับสีแดงเอามาเทใส่ในถังแดงหมดแล้ว โอ้โหเข้ามาได้เลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย มันไม่เย็นเท้าออก
สบาย สบายเท้า โอ้โห
เหนื่อยเหนื่อยมาชุบเท้าด้วยน้ำเย็น
โอ้ยถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว โอ้แม่ปุ๋ยว่าน้อง สับปะรดนี่ได้แล้วนะเหลือแค่หัว อือหือ อือหือโอ้โหโอ้โห น้องยัง โอ้โห เย้ได้แล้วตัวที่สองแต่แขนน้องหลุดไปไหนเนี่ยตามหาแขนกัน ตามหาแขนกัน นี่แขนน้องอยู่นี่ค่ะ ตัวที่สองได้แล้วค่ะหนูแย้มนะคะพาน้องมาทุบที่ลูกบอลเลยนะคะ ระวังกระเด็นด้วยนะระวังกระเด็นใส่ตานะคะ ข้างหลังข้างหลัง อืม หนูยิ้ม
ขามันหลุดอ่ะ
สามตัวแล้วนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ ตัวที่ห้า นี่ครบห้าตัวแล้วนะคะ โอ้ภารกิจวันนี้ตรงไหนยากสุดด่านตรงไหนยากสุดคะ
ทุกนี่แหละ
ทุบนี่แหละ
ยิ้มอ้อ
ครบห้าตัวแบบนี้เรารีบพาน้องตุ๊กตาไปคืนให้น้องเบบีดีกว่าเนาะน้องเบบีจะได้หยุดร้องไปแล้วทุกคน
Let's go.
อุ้มตุ๊กตา เร็ว เร็ว
เธออุ้มตัวที่หักไปเองนะ
ได้ไหม ได้ไหม
ให้เธอทำ
ได้ไหม ได้ไหมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปเลยอุ้มไปคืนน้องเลย